สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวงศกรนะครับ อยู่แถวเขตสายไหมนะครับที่พาไปเบิ่งกับข้าวกับน้ำนะครับวันนี้หลายอย่างเลยพี่น้อง ตอนนี้น้องกำลัง มาซื้อของนะครับ ผมซื้อลูกชิ้นนะครับผม <laughs> ไปพี่ไป จะพาเบิ่งพี่น้องนะครับ เรื่องราวของตลาดวงศกรเขตสายไหมนะครับกรุงเทพมหานครพี่น้องเมื่อนี้ทีมงานกับพากันมา รออบรมก่อนบินไต้หวันนะครับผมโอ้นะครับเรื่องราวของของกินหมักหม้อหมักมี่ขนมของหวานนะครับ มีหลายอย่างคือบ้านเฮาแต่ว่าสิหลายกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตลาดใหญ่คนพลุกพล่านนะครับ พี่น้อง คนพลุกพล่านครับตอนนี้จะพากันออกไปทางโซนข้างนอกจะข้าวนะครับ ผม ไปโซนข้างนอกจะข้าวนะครับข้าวเหนียวหอมมะลินะครับถุงละ7 บาท3ถุง20 บาทพี่น้องนะครับเสาให้หอมมะลินะครับผม มาด้านนอกนะครับ ก็จะมีพวก มันปลาทอดนะครับมาแรงทอดพี่น้องนะครับมาแรง ทอดแล้วก็ ต้มนะครับต้มจงต้มจืดนะครับผม หลายอย่างพี่น้องนะครับผมนะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ของกับข้าวกับน้ำเพิ่นเป็นตะกินพี่น้องนะครับ เห็ดแบบหลายๆเลยนะครับวางเต็มเลยครับนะครับบ่ว่าจะเป็นไก่นะครับนี่เป็นไก่ตูไก่หยังนะครับคนกับกำลังพลุกพล่านเลยครับฮะเดี๋ยวพาย่างเบิ่งเรื่อยๆครับว่าของอยู่ของกินมีอย่างไรเนี่ยนะครับ ผมมื้อนี้ได้มาถ่ายทอดให้เบิ่งอยู่ตลาด วงศกรนะครับเขตสายไหมกรุงเทพมหานครครับ มาครับพี่น้องตอนนี้คนก็เริ่มมาหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาคนเลิกงานนะครับ เรื่องราวของกุ้งเพิ่นนะครับ200 บาทนะครับ ตัวหนึ่ง นะครับ เยอะอีหลีครับพี่น้องเยอะอีหลี เดี๋ยวพามาเบิ่งโซนด้านนอกนะครับโซนด้านนอกนี่ โซนด้านในนี่จะเป็นร้านค้าที่เพิ่น ตั้งขายแบบถาวรนะครับ ผมแบบถาวรแต่ว่า โซนด้านนอกนะครับ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่งมาตั้งขายวันต่อวันเลยพี่น้องเด้อ วันต่อวันครับ ครับที่นี่ ตลาดพงศกรนะครับ ผมเขตสายไหมนะครับกรุงเทพมหานครพี่น้องวันนี้ ได้มีโอกาสมานะครับ ตอนนี้ทีมงานพี่น้อง ไปซื้อรองเท้านะครับรองเท้ากับตะกร้อนะครับนี่คือ รองพื้นกันนักบาทนะครับผม เตะพื้นกันสักหน่อยนะครับ อ๋อด้านนอกก็ที่เป็น เรื่องราวของ กับข้าวกับน้ำเสื้อพอกเสื้อผ้าไปว่าข้างนอกหรือจะไปข้างใน ไปข้างนอกวะ นั่งด้านนอกวะ ได้ยังระบบนี้ภาคได้ยังได้ไปเข้าไปซื้อไหมสิไปนี่ไปนี่ ไปซื้ออยู่ มาพี่น้องเข้ามาเบิ่งโอ้ อันนี้เป็นไส้ตันไส้หมูนะครับอันนี้ก็จะเป็น ใบยอกระหล่ำปี หรือว่าเขาเรียกว่า ถาดอย่างไรฮะ นี่ก็จะเป็นมกปลามกนุ่นมกนี่นะครับผม ลุงเราโอ้หลายอย่างพี่น้องนะครับอธิบายบ่ถือคือกัน ร้านลูกชิ้นนี่ส่วนมากก็จะเป็นร้านลูกชิ้นที่แบบน้ำจิ้มต้องรสเด็ดพี่น้องนะครับ นี่นะอยากกินตำหุ่งนี่นะวะ เอาตำหุ่งวะ เราไปกินมาตำหุ่ง
นี่ป่ะ
คนหลาย คนหลายขนาดเลยพี่น้องครับ ทางนั้นก็จะเป็นกล้วยทอดร้านนี้ก็จะเป็นร้านยำนะครับ เอาอยู่บ่เขาตำอยู่บ่ ถ้าเอาตำบ่ ยากวะ
อยากจะเรียกเอาเนี่ย
ยากเอาจ้ะ
ตำมะม่วง
ครับราคาก็จะอยู่ตามป้ายนะครับ ครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านป้ารวยข้าวแกงนะครับผมข้าวแกง ฝั่งนู้นจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกคอหมูย่างนะครับแล้วก็น้ำสมุนไพรไก่ทอด น้ำอ้อยนะครับหลายอย่างเลยนะครับ โอเคครับเอ้ามื้อนี้พา มาเป็นแค่น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มว่าอยู่นี่มี ของอยู่ของกินหลายนะครับมาถ่ายตลาดสดแล้วก็วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะครับผม อยู่ตลาดพงศกรเขตสายไหมกรุงเทพมหานครครับผมโอเคครับ ครับมาฮอดกรุงเทพกรุงไทยครับทีมงานกับหมมุมพี่น้อง ขอบคุณนะครับแล้วก็ตำป้านะครับตำป้าซองโขกนะครับ มายำใดก็นี่นะครับเนาะไปอยู่ใส่ กับบ่ลืมเรื่องราวของ อาหารอีสานเฮานะครับตำบักหุ่งนะครับผมตำบักหุ่ง สร้างซองโขกไปเลยมื้อนี้นะครับแล้วก็น้ำขอบคุณ นะครับ ทางนี้ได้อย่างนี้ครับ ได้ลูกชิ้นน้ำครับผมเอาโอเคครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดินไปเดินมาพี่น้องเริ่มหิวน้ำแล้วครับมานะครับมากินน้ำร้านแม่กองน้ำสมุนไพรนะครับ จะมีหลายอย่างเลยเค้กฮวยกระเจี๊ยบลำไยมะตูมรากบัวมะพร้าว อัญชันมะนาวนะครับแต่ว่าบ่าวสกล เอาน้ำมะพร้าวนะครับผมนะครับน้ำมะพร้าว2แก้วนะครับ นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น หลายๆอย่างนะครับ
เดี๋ยว แกเลย
มีแก้วเท่าไหร่ครับ
20จ้า
เอา2แก้วนะครับ
จ้ามะพร้าวเนาะ
ครับ ครับ20 บาทพี่น้องนะครับทางนี้เป็นร้าน ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับฝั่งนั้นจะเป็นไก่ทอดนะครับผม ร้านข้างๆร้านน้ำก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ ฝั่งนี้คอหมูย่างนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น มันปลาทอดนะครับผม น้ำแข็งใสแล้วก็น้ำตาลสดนะครับ โอ้หลายอย่างพี่น้องของอยู่ของกินนะครับ เว้าได้คำเดียวนะครับต้องหาเงินหลายๆพี่น้องของกินมันหลายอีหลีนะครับถ้ามาย่างนี่ผมว่าใบพันนี่ปิวไปนะครับผม โอเคครับ